สวัสดีครับท่านนายกชายครับอยากให้ท่านนายกชายช่วยแถลงประเด็นร้อนใน สงขลาที่เกิดขึ้นในวันนี้หน่อยครับว่า มีเรื่องราวอย่างไรบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม ใช่ไหมครับ เอาเรื่องหัวเขาแดงก่อน
ครับผม
ใช่ไหมครับ หัวเขาแดงเนี่ยเหมือนที่ผมได้กราบเรียนว่า วันนี้เราก็ทราบผู้ต้องหาที่ชัดเจน แล้วเขาไม่รู้จักกับผมส่วนตัวเลยคุณสมบัติ หรือแม้แม้กระทั่งผู้รับจ้างซึ่งบ้านอยู่คลองแงะเขาก็โทรมาหาผม คุณสมบัติเนี่ยลูกชายเขา เป็นเลขาของคุณกรณ์จาติกาวนิช เขาก็เห็นผมเล่นเรื่องสิ่งแวดล้อมเขาก็โทรหาผมบอกว่า ผู้ว่าจ้างเป็นคุณพ่อเขาเอง เขามีเจตนาที่จะขยายทางเพื่อ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยขึ้นลงได้สะดวก โดยไม่ได้มองถึงมุมอื่นเลยผมก็บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็รู้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว แล้วก็ยังมีข่าวอีกว่า เป็นแพะอีกนะครับเพราะว่ามีคนบางกลุ่ม เป็นผู้พิพากษาไปด้วยครับคือ ฟังมายังไงก็พูดต่ออย่างนั้นพิพากษาอย่างนั้น แล้วก็ ทราบมาว่าอาจจะมีความผิดส่วนอื่นๆเพิ่มเติมอีก ผมก็อยากเรียนกับพี่น้องว่า ผมเนี่ยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ผมเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พี่น้องประชาชนเนี่ยตากแดดตากฝน ไปเข้า เข้าแถวเลือกผมมาเป็นผู้แทน เพราะฉะนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เป็นคนชั่วแน่นอน ความผิดผมรู้มีความพยายามป้ายสีมาให้ผมเกี่ยวโยงด้วยผมยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชน ยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่า ถ้าผมเกี่ยวข้องแม้กระทั่ง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ผมลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเลย แล้ว การสืบเสาะข้อเท็จจริงถ้าเจอใครทำกระทำความผิด ก็ไม่ต้องเกรงใจผมเลยครับ ให้ลงโทษไปตามกฎหมายเลย กฎหมายไปถึงใคร คนนั้นต้องลงโทษ นะครับ เพราะฉะนั้นเราไปแบ่งว่าญาติสสไปแบ่งว่าพี่น้องสส ผมถือว่าคนสงขลาเป็นพี่น้องผมทุกคน ใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะครับ
ท่านนายกชายครับในฐานะที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในเทศบาล เมืองสิงหนครเนี่ยเรื่องนี้มีมี มีทางญาติเกี่ยวข้องไหมครับรับรู้ไหมครับรับทราบไหมครับ
คือเรื่องนี้ผมอยากให้ หลายฝ่ายนะครับโดยเฉพาะทางผู้ว่าราชการจังหวัดทาง ฝ่ายพนักงานสืบ สืบสวนสอบสวนนะครับ ลงไปจัดการได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมนั้นตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องเดียว นะคือเรื่องหัวเขาแดง นะครับพอเรื่องหัวเขาแดงเนี่ย มีคนมารับสารภาพ ยอมรับ ทางโทรศัพท์โดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย นะครับ ก็คิดว่าเรื่องนั้นจบ แต่ถ้ามีต่อกว่านี้มากกว่านี้ก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงกันครับ
ท่านนายกชายครับในฐานะที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในเทศบาล เมืองสิงหนครเนี่ยเรื่องนี้มีมี มีทางญาติเกี่ยวข้องไหมครับรับรู้ไหมครับรับทราบไหมครับ
คือเรื่องนี้ผมอยากให้ หลายฝ่ายนะครับโดยเฉพาะทางผู้ว่าราชการจังหวัดทาง ฝ่ายพนักงานสืบ สืบสวนสอบสวนนะครับ ลงไปจัดการได้เลย ส่วนตัวผมนั้นตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องเดียว นั่นคือเรื่องหัวเขาแดงพอเรื่องหัวเขาแดงเนี่ยมีคนมารับสารภาพ ยอมรับ ทางโทรศัพท์โดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย ก็คิดว่าเรื่องนั้นจบแต่ถ้ามีต่อกว่านี้มากกว่านี้ก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงกันครับ
กรณีนี้ถ้าเกิดว่ามีการสอบสวนแล้วว่าท่านไม่มีความผิดจริงเนี่ย ถ้าท่านได้รับความเสียหายท่านจะ
คือจริงๆผมไม่อยากทะเลาะกับพี่น้องประชาชนเลยเพราะว่า ผู้คนที่กระทำกับผมนั้นผมเข้าใจดีบางคนก็ผิดหวังทางการเมืองมา บางคนก็อยากไต่เต้าทางการเมืองอยากเติบโตทางการเมืองก็เลยมุ่งทำลายผมไปการเมืองเก่าๆ ผมก็ไม่อยากทะเลาะด้วยนะครับบอกตรงว่าไม่อยากค้าความด้วย
ครับท่านนายกชายครับผมผม เราเราเราทราบกระแสมาว่าสาเหตุที่มีการตัดเขาเนี่ยเพื่อต้องการให้ที่ดินที่เขาครอบครองอยู่เนี่ยมีราคาขึ้นหลังจากที่การท่องเที่ยวกลับมาเรื่องนี้นี่พอทราบไหมครับ
คือตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะก็ตัดทำไม แต่บังเอิญพอลูกชายเขาลูกชายคุณสมบัติโทรมาอธิบายกับผมเขาบอกว่าพี่ครับ ถนนมันเป็นมันเป็นลำรางเป็นถนนอยู่แล้ว พ่อด้วยความหวังดีอยากขยายเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยใช้สะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งตอนแรกผมไม่คิดว่าอย่างนั้นตอนแรกผมเข้าใจว่าผมออกสื่อไปแล้วด้วยว่า ตอนแรกผมเข้าใจว่าต้องมีที่ดินอยู่แน่ข้างบน แล้วมีการตัดถนนเพื่อไป สู่ที่ดินของตัวเองใช่ไหมครับผมอธิบายอย่างนั้นแต่ตอนหลังเขาอธิบายอย่างนี้ผมก็บอกว่าต้องไปอธิบายกับศาลด้วย ว่าศาลจะเชื่อหรือไม่
ท่านครับในฐานะท่านเป็นสสหลังจากถ้าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้วท่านจะรีบปรับภูมิทัศน์ตรงนี้ให้กลับมาเหมือนเดิม
ก็ต้องปรึกษากับเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากรนะครับว่าการปรับจะปรับอย่างไร
จะฟื้นฟูอย่างไร
ฟื้นฟูอย่างไรเพราะพี่ก็ไม่มีความเข้าใจ เรื่องนี้ มากนักนะครับแต่พี่ยินดีให้ความร่วมมือ เพราะพี่เนี่ยสู้เรื่องสิ่งแวดล้อมมามาโดยตลอด วันแรกที่รับเลือกเป็นสสสู้เรื่องน้ำเรื่องอากาศ เป็นพิษเรื่องโรงงานอุตสาหกรรม ปล่อยสารพิษลงในทะเลลงในแม่น้ำลำคลองสู้มาโดยตลอด เพราะใครก็ตามที่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมไม่เอาด้วยแน่นอน
ตรงนี้พื้นที่ในโบราณสถานถูกทำลายท่านรู้สึกเสียใจตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกที่แท้จริง
โอ้รู้สึกแท้จริงหดหู่ครับผมที่ต่อสู้เพื่อผลักดัน ให้สงขลาเป็นมรดกโลกให้ได้ พยายามมาสองสามปีแล้ว แม้กระทั่งน้ำที่ไหลลงสู่ลำคลอง ผมก็พยายามเข้มงวดกวดขันให้น้ำสะอาด พยายามจัดระเบียบเครื่องมือประมงในทะเลสาบสงขลา พยายามต่อสู้เรื่องซากเรือประมง ที่ ตั้งอยู่ที่หัวเขาแดงที่กีดขวางการจราจรทางน้ำอยู่ พยายามต่อสู้เรื่องขยะทะเล เพราะทั้งหมดนั้นเป็นองค์ประกอบในการที่จะผลักดันให้สงขลาสู่มรดกโลก มันคนนี้มาทำลาย สิ่งแวดล้อมเหล่านี้เพื่อขัดขวางการให้สงขลาสู่มรดกโลกเนี่ยผม ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ผมถือว่าเป็นคนใช้ไม่ได้มากๆครับ
อยากฟังจากท่านสส ชัดๆอีกครั้งหนึ่งกับกระแสที่ถูกเชื่อมโยงพาดพิงว่าเป็น พี่สาวของนักการเมืองระดับชาติตรงนี้อยากให้ท่านสสได้พูดอีกครั้งหนึ่งให้ได้ยินได้
ครับ ไม่ว่าความผิดนี้สาวไปถึงใคร ไม่ว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูก เป็นพ่อเป็นแม่ ยกเว้นไม่ได้ครับ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเท่าเทียม แม้นประเทศเราอยู่ไม่ได้เลยนะครับใครความผิดมีความผิดต้องถูกลงโทษ ใครก่อกรรมต้องรับกรรม เพราะฉะนั้นผมยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่ปกป้องใคร ผมไม่ปกป้องคนผิด
ความเป็นนายกชายเนี่ยซึ่งมี พวกเพื่อนฝูงมากมายในหลายวงการเนี่ยแล้วจู่ๆเกิดลุกขึ้นมาที่ว่าจะมาดูแลสิ่งแวดล้อมซึ่งอาจจะไปกระทบกับพรรคพวกเพื่อนฝูงตรงนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้วจะทำให้คนสงขลามั่นใจอย่างไรว่าทุกอย่างที่นายกทำเนี่ยจะไม่มีมวยล้มครับ
เล่าเท้าความนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยผมเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอก ผมอยู่ที่รัตภูมิผมว่ายน้ำในคลองหาปลาในคลอง พออยู่มาวันหนึ่งมีโรงงานอุตสาหกรรมมาอยู่บ้านผม ผมก็เข้าใจว่านี่คือสัญลักษณ์ของความเจริญ แต่พอลงมองไปดูอยู่อยู่ในคลอง แหล่งน้ำต่างๆปรากฏว่าปลาตายหมดแล้วนะครับ มีเชื้อโรคมีน้ำเสีย แล้วน้ำทั้งหมดเนี่ยระหว่างทางก็ไปทำน้ำกินน้ำใช้ทำน้ำประปา พี่น้องผมก็บริโภคสารพิษเข้าไปในร่างกายทุกวัน สุดท้ายน้ำไปลงทะเลสาบสงขลาพี่น้องรอบๆทะเลสาบ เขาไม่ได้ก่อกรรมกับโรงงานเลยแต่เขาต้องมานั่งรับกรรม น้ำในทะเลสาบสงขลาเนี่ยตื้น แถมมีสารพิษสัตว์น้ำก็หายไปเรื่อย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  ผมก็เลยลุกขึ้นมาสู้ ผมใช้คำว่าเอกราชทางสิ่งแวดล้อม มาที่คลองภูมิ โรงงานอุตสาหกรรม และบ่อดูดทรายทั้งหมด ทุกคนก็บอกว่าเป็นเพื่อนนายกชายเป็นญาตินายกชายทั้งนั้นนายกชายทำไม่ได้ สุดท้ายผมเข้มงวดกวดขันตอนนี้ไม่มีแล้ว น้ำในคลองภูมิน้ำใสสะอาดเด็กว่ายน้ำในคลองทุกวัน นั่นก็ชี้ให้เห็นว่าความเป็นพี่น้องความเป็นเพื่อน มาอยู่นอกเหนือกฎหมายไม่ได้เพราะเอกราชทางสิ่งแวดล้อมผมยืนยันว่า ทำต่อไปอย่างแน่นอนแต่ผมรู้ว่า สิ่งกีดขวางทางการเมืองมีเขาก็พยายามสกัดกั้นทุกอย่างก็อยากฝากด้วยว่า ผู้พิพากษายังต้องถามฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยก่อนพิพากษา แต่ท่านเป็นใครท่านถึงพิพากษาผมแล้วโดยที่ไม่ถามผมเลยไม่ถามไม่หาข้อมูลก็ที่จริงเลยครับ
นายกจะติดตามเรื่องคดีนี้อย่างไร ครับนับจากนี้ไปครับ
คือคดีนี้เนี่ยเมื่อเมื่อพนักงานสอบสวนเนี่ยรู้ ผู้กระทำผิดแล้วก็ต้องว่าไปตามกระบวนการแต่ถ้ายังหาไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับบ่อบุตรทรายหรือโรงงานเนี่ยหาไม่ได้ผมก็พยายามช่วยให้นะครับแต่ตอนนี้ ทั้งตำรวจและ พี่น้องประชาชนกลุ่มหนึ่งก็พยายามหาข้อเท็จจริงอยู่แล้วนะครับผมก็ดูอยู่ห่างๆก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของ กระบวนการยุติธรรมครับ
ครับท่านนายกชายครับขอขออีกประเด็นหนึงนะประเด็นเรื่องการขุดลอก ทะเลสาบสงขลา ตอนนี้ ซึ่งนายกชายก็เคยติดตามอย่างนี้มาก่อนตอนนี้ไปถึงไหนเลยครับ
คือจริงๆผมได้เข้าประชุมในกรรมาธิการที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ว่าการพัฒนาพัฒนาทะเลสาบสงขลานั้น ต้องเขียน master plan เขียนทั้งระบบเลยเช่น ผมต้องการขุดลอกตั้งแต่ปากอ่าวหัวเขาแดง มาถึงสะพานปากลอเป็นเฟสแรก สมมติว่า เราขุดร่องน้ำสักหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเราต้องวางทุ่นเลยนะครับเมื่อเคลียร์กับโพงพางเคลียร์กับ ประมง ต่างๆที่อยู่ในทะเลแล้วเนี่ย เราต้องปักทุ่นไม่งั้นเราเคลียร์วันนี้เดี๋ยวปีหน้ามันก็ปักต่ออีก ผมอยากเห็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยคลองต่างๆที่เชื่อมลงไปในทะเลสาบเนี่ย ต้องเชื่อมกับ คลองเส้นใหญ่นี้ด้วย ทะเลสาบสงขลาจะได้หนึ่ง น้ำสะอาดขึ้นเพราะว่าน้ำมันไหลโฟลว์ออกสู่ทะเลสาบเออสู่ทะเลนอกภายนอกได้ สองแก้ปัญหาน้ำท่วมเพราะน้ำไหลลงสู่ทะเลสาบก็สามารถไหลสะดวกออกไปสู่ทะเลด้านนอกได้ด้วย สามเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วย พี่น้องประชาชนเอาเรือก็มาสามารถไปเยี่ยมชมตามชุมชนต่างๆมาคลองภูมิได้ ไปคลองอุตภเปาได้ไปคลองสติงโม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเราคิดเป็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆทำไม่ได้ครับ ต้องมาร่วมกันทั้งจังหวัดและทำ master plan ผมเชื่อว่าถ้าทำงี้ได้ อาจจะใช้เวลาสองปีสามปี และรับรองกลับมายั่งยืนอย่างแน่นอนนะครับ
นอกเหนือจากพื้นที่ในทะเลสาบที่โดนลุกล้ำอะค่ะมันจะมีพื้นที่ข้างในในตำบลหัวเขาอะค่ะที่มันโดนขุดแล้วก็ขายหน้าดิน
เบียร์เบียร์
อันนั้นทางนายกชายได้มีกำหนด ปรับปรุงโครงการอะไรตรงนั้นกับพื้นที่ตรงนั้นยังไงไหม
ก็ต้องอาศัยหน่วยราชการที่รับผิดชอบด้วยเพราะตัวพี่เองก็ไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นเขตเอกสารสิทธิ์ตรงไหนเป็นเขตโบราณสถานตรงไหนเป็นเขตของรัฐตรงไหนอยากให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐ อาจจะเพิ่งย้ายมาใหม่โดยยังไม่รู้ก็ต้องรีบแจ้งกับประชาชนนะครับประชาชนได้รู้อาณาเขตที่แน่นอนพวกผมก็ได้ไปปกปักรักษาได้ช่วยกันดูแลสอดส่องนะครับตรงนี้ฝากเจ้าหน้าที่รัฐด้วย
ในทางการป้องปรามแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนนะคะ ในพื้นที่ให้เขาแบบตื่นตัวในการหวงแหนทรัพยากรของเรา
ก็ต้องจิตสำนึกเราต้องสร้างจิตสำนึกให้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชน เหมือนคลองภูมิกับคลองอุตภเปา ผมกำลัง จัดสัมมนาให้เด็กตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบขึ้น ให้มารับการอบรมรักสิ่งแวดล้อมรักคลองต่างๆที่ข้างบ้านของตัวเอง อย่าปล่อยให้นายทุนปล่อยให้กลุ่มอุตสาหกรรมมาลงทุนแล้วเหยียบย่ำ จนลูกหลานเราอยู่ไม่ได้ในอนาคตเพราะถ้าเราลุกขึ้นมาพร้อมกัน โดยให้เด็กขึ้นมาต่อสู้ เด็กขึ้นมาพูดออกสื่ออย่างเงี้ยมันน่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าพวกเราอีกนะครับสำหรับผม ในขณะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมอยาก ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นนโยบายระดับชาติด้วยผมจะเอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลับคืนมาให้พี่น้องชาวไทยด้วยซ้ำไป
ท่านครับข่าวทิ้งท้ายครับว่าจะฝากถึงในกรณีของโบราณสถานชาวบ้านให้ดูแลช่วยกันยังไงบ้าง
ก็นี่คือจุดจุดเริ่มต้นนะครับ เมื่อเราเห็นแล้วว่านี่สมบัติอันล้ำค่าซึ่งหาไม่ได้แล้ว เป็นสมบัติที่มีไม่รู้กี่พันปีมาแล้วต่อไปเหตุการณ์อย่างนี้ต้องไม่เกิดขึ้น คดีนี้ต้องเป็นคดีตัวอย่าง แล้วก็อยากให้มองอย่ามองเรื่องนี้เรื่องเดียวมองถึงโบราณสถานโบราณวัตถุ สิ่งแวดล้อมทั้งระบบ แม่น้ำลำคลองภูเขาก็โดนทำลายตัดไม้ทำลายป่า เหี้ยนเตียนหมดแล้ว ของอย่างนี้นับหนึ่งสักทีว่าไหนๆจะรื้อสิ่งแวดล้อมขึ้นมา ต้องเอาแบบสามร้อยหกสิบองศาครับ ผมว่าถ้าปลุกระดมคนทั้งจังหวัดขึ้นมาสู้เรื่องสิ่งแวดล้อมไม่นานนะครับ สงขลาเรากลับมาอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะครับ
คิดว่าคดีนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงทุกวันนี้จากการเข้าติดตามมันเป็นไปตามกระบวนการที่ ที่เราพอใจไหมครับท่าน
ก็ผมถือว่าโอเคนะคนที่ทำความกระทำความผิดก็มามอบตัวแล้วรับสารภาพถึงแม้ว่าคนบางกลุ่มหาว่าเป็นแพะ เพราะผมรู้ว่าหมายถึงว่า ในเมื่อโยงมาถึงผมไม่ได้ก็ให้เป็นแพะไว้ก่อน แต่ผมกราบเรียนว่าผมไม่รู้จักส่วนตัวเลยอันนี้พิสูจน์กันได้ ผมรู้จักลูกคุณสมบัติเนื่องจากคุณเขาเป็นเลขาคุณกรณ์คุณกรณ์เคยอยู่ประชาธิปัตย์ แล้วคุณกรณ์โทรหาผมว่าเป็นพ่อของน้องน็อตน้องน็อตเนี่ยเป็นเลขาคุณกรณ์แค่นั้นเอง แล้วก็คนที่รับจ้าง ก็ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วอยู่ที่คลองแงะ นะครับก็โทรหาผมนะเมื่อก่อนสักสี่ห้าวันมาแล้วบอกเขาเป็นคนรับจ้างเอง ทำงานสิบเอ็ดวันวันละหนึ่งหมื่นได้ค่าจ้างหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นมีหลักฐานการโอนเรียบร้อยนั่นเขาก็ไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว และคนที่เฝ้าก็ชื่อ รู้สึกจะชื่อวิเชียรคนที่เฝ้าในการทำงานก็ก็ ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วแล้วก็เป็นเรื่องของอัยการและศาล
แล้วทำไมมีความพยายามที่ว่าจะเชื่อมโยงมาถึง นายกชายครับ
นายกชาย
ตอนแรกผมก็งงนะ บางคนเป็น เอ็น จี โอ ที่ผมค่อนข้าง ศรัทธานะ คิดว่าคนนี้ใช้ได้ แต่พอดูไปดูมา กลายเป็นเหนือกว่าผู้พิพากษา อาจจะเป็นเหยื่อทางการเมือง ได้รับคำสั่งทางการเมืองที่ไม่ค่อย อยู่ฟากเดียวกับประชาธิปัตย์ก็ได้เพราะผมดูในแถวเขาเนี่ยมีบางคนที่เคยแพ้การเลือกตั้งผมมานะครับแล้วก็มาเครียดแค้นชิงชัง ซึ่งผมก็ไม่ได้โกรธนะครับเพราะว่าเรามาเป็นผู้แทนราษฎรเราต้องมีภูมิต้านทานที่สูงกว่าคนปกติก็ได้ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนายกชายบอกว่ากระบวนการในการดำเนินการทางคดีเนี่ยไม่ได้พบอะไรที่มันเป็นสิ่งพิรุธหรือส่อพิรุธในเรื่องของการสมยอมในเรื่องของการหลบหลีกนะครับ
ไม่มีเลยครับเท่าที่ผมดูไม่มีเลยถูกต้องทุกประการ แล้วสักวันหนึ่งพี่น้องประชาชนจะเห็นร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้พี่น้องบางคนอาจจะไม่เชื่อ เพราะพี่น้องเชื่อไปแล้วว่าน่าจะเกี่ยวพันนักการเมืองพี่น้องก็เชื่อไปเกินครึ่งแล้วครับ วันนี้พอได้ข้อมูลข้อเท็จจริงพี่น้องอาจจะมีความลังเลว่าเอ๊ะ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแต่ผมเชื่อเวลาสักพักหนึ่งพี่น้องจะเห็นจริงนะครับเพราะผมไม่ได้รู้จักกับเขาเลย
นายกชาย มีความคิดเห็นกับโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะอย่างไรบ้างครับ
คือต้องอยู่ที่สิ่งแวดล้อมครับ คือเราต้องมองทั้งสองด้าน ด้านพี่น้องประชาชนถ้าเขากระทบกับสิ่งแวดล้อม มากเกินไป ผมก็ไม่เห็นด้วยแต่ในขณะเดียวกัน ถ้ากลุ่มลงทุนเพราะประเทศเรามันต้องพัฒนามองสองข้าง ถ้ากลุ่มทุนแล้วมันบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย มันเป็นการพัฒนาประเทศที่ไปไกลยั่งยืน เราก็จะขัดขวางทีเดียวก็ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้มองทั้งสองมิติ พี่น้องประชาชนอยู่ได้อุตสาหกรรมต้องอยู่ได้ด้วยหรืออุตสาหกรรมอยู่ได้พี่น้องประชาชนผมต้องอยู่ได้ แต่สำหรับผมสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก เพราะสิ่งแวดล้อมมันมูลค่ามันมหาศาล นะครับคำนวณเป็นตัวเลขไม่ได้